สวัสดีครับนี่ก็มาอยู่รายการซีนเกมเมอร์นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพิธีกรใหม่นะครับก็คือคุณออมสินนะครับขอเสียงหน่อยครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับตัวเขานะครับชื่อว่าสินนี่นะ
แม่งไม่มี skin ใส่
โอ้ยเดี๋ยวผมค่อยหาให้ก็ได้ไปวันนี้ครับเราจะมาเล่นอะไรกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็เนี่ยข้างหน้าอะไรล่ะครับ
เอลิน่า
แล้วข้างในมันมีอะไรล่ะครับ
PVP โหมด
ความสามารถพิเศษ
ต่อยกันได้
เราจะเล่นมันอยู่ทีมเดียวกันนะเอ้ยพร้อมยัง
โอเค พร้อม
เลือกวันเดือนปีลุย
กูใช้มือต่อยมึง เอาเฮ้ย
หายไปไหนแล้วหายไปไหนเฮ้ย
ไอวา221แปะ อุ๊ย เจ็บ
2 2 1นี่ตายซะตายซะ
ไอ้ตุ๊บ
ตายซะตายซะตายซะ
เออ ไอ้สัตว์
เอ้าโทษทีครับ เอ้าแย่งผมคิวอีก
โบมาอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบน
คุณ เดี๋ยวผมจะส่งอะไรไปในสกายนะ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
จ้า
บอกคนดู
เอา
<laughs> อ่ะ หายไปละ ดูด้วย
ไหน
ดูด้วย
แป๊บ
ในสกายในสกาย
อ๋อ เปิดหาดูอยู่เนี่ย
ตรงข้างล่างมันจะเป็นไอเนี่ยที่มันเป็นบอกข้อความอะที่มันเป็นรูปคุยกันอะ
ของตัวเองปะ
กดของตัวเอง
เอ้า กูไปเผลอออกอีกตา
นี่นะครับผมเพิ่งสมัครสกายให้เขานะครับ ก็เลยใช้ไม่ค่อยเป็นใช่ไหม
โอ้สมัครยังไม่ถึง1 ชั่วโมงเลย
เพิ่ง5 นาทีด้วยซ้ำ
อ้าวเหรอ
ตกลงเจอยังเนี่ย ฮะ
มันเข้าไม่ได้อ่ะ
เจอยัง นี่คุณเห็นไอ้นี่ไหม คุณ
ไม่ไหม
คุณกดไปดูในสกาย
จ้า
แล้วคุณจะเห็นมุมซ้ายล่างคุณจะเห็นไหมที่มันเป็นรูปข้อความอะ
ก็มันขึ้นสกายของโบอยู่อ่ะ ถ้ากดสกายมันก็ขึ้นของโบอีกอ่ะ
เดี๋ยว พอเข้าสกายไปใช่ไหมมันจะเป็นไอเนี้ยอะไรอะ รูปเวลาคุยกันใช่ไหม เห็นไหมไอตรงที่มันเป็นวงรีข้างล่างที่มันมีกด เลิกคุยอะ เห็นไหม
คือตรงไหนวะ
เพราะไอ้ที่มันเขียนว่า end call
หมายถึงตอนเนี้ยมีสกายของโบที่เป็นรูปรถขึ้นมาอยู่
เออเป็นรูปใช่ไหมลองมองมาข้างล่างมันจะเป็น
อืม อ๋อ
พวก วางสายแล้วก็เป็นบวกไอ้ แบบปิดไมค์เปิดไมค์อย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อืมใช่
เห็นที่มันเป็นรูปเหมือนคุยกันป่ะที่มันเป็นรูปข้อความอะ
ข้อความ
ข้างซ้ายอะ
ข้างซ้ายที่เป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยมกำลังออกหรือว่าอันที่มีรูปขึ้น
ข้างข้างข้างสี่เหลี่ยมออกอะ
อ๋อกดเข้าไปใช่ไหม
อ่า
กดไป
เห็นยัง
เห็นแล้วมันเขียนว่า YouTube
ยูอย่า
อะไร
แกอย่าอ่านนะไอ้ตรงบรรทัดที่สามอะ ให้จำไว้แล้วก็เรียกโอเค
โอเค
โอเคนะ
อืม ท่องจำอยู่
โอเคครับ โอ้เขาติด เรียกผมว่าชื่อน้องมานานนะครับ น้องผมชื่อว่าโบนัสนะครับ เนี่ยเราก็ไล่ตีไอเฮาหนึ่งหนึ่งอะไรเนี่ย
โอเค
โอ้โทษครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
วิ ใครตุ๋ย
ตอนนี้ผมกำลังตีคุณภูอ้าวคุณภูล้ม
ว่าเกือบตกมา เอ้า โอ
แย่งผม้ นี่คุณนะแย่งผมคิว เอาโดนตี
เอาโทษที
แย่งตลอดอะ
เอาเฮ้ยของ
กว่าผมจะฆ่า
ก็เห็นใครตีหมดอ่ะ
กว่าผมจะคิวได้นะ เพิ่งคิวเมื่อกี้ มาเร็วมาตรง arena
ไปและเห็น กำลังวิ่ง
ตอนนี้นะครับ ผมกำลัง
ถูกตุ๋ยตาย
ไอ้นี่อยู่นะครับกำลังอะไรอะอัปโหลดคลิป ที่พาทัวร์เซิร์ฟนี้นะครับ
โอ้ย
อัปโหลดใกล้จะเสร็จแล้วแหละ
โอ้ดำน้ำเล่นจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ๋อไปดูคลิปพี่เอกไงคนไทยดำน้ำได้ซุปเปอร์สตาร์ เฮ้ยสวัสดีใครวะโป๊ะ
เอ้า ตีตีทำไมตีทำไม
เดี๋ยวแป๊บนึงกินก่อนจะตายละ เดี๋ยวผมจะถ่ายแป๊บเดียวนะ ขี้เกียจถ่ายนานเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อเพราะว่า
กูจะ เออ เออเออแอะ
เรามาถ่ายแค่เล่นในนี้กันใช่ไหมล่ะ
ประมาณนั้น
คลิปหน้าผมจะสอนเอ้ยคลิปหน้าผมจะถ่ายไอ้นี่นะ ยินดีต้อนรับพิธีกรใหม่
โอเค
เออทำไมไม่ตายวะ
วอล์กแอนดูล่า
โอ้ยตกลาวาตาย
เหมือนเขาเลย
Small Try swim in lava เอ้ย try to swim in lava เฮ้ยเกิดที่ไหนวะอ๋อ
อู้ใครว่าต่อย ตุ๋ยหน่อยตุ๋ยหน่อย
เดี๋ยวผมเอาของไปฝากแป๊บนึง ผมจะเอาแอปเปิลไปฝาก เอาแล้วนะครับ สกายก็ สกายก็เด้งนะครับ แต่ผมจะโทรใหม่นะ โทรหาเขาใหม่นะ โทรหาใหม่นะแป๊บนึงนะครับ โอเคครับ ก็รอเขารับครับ รอไปรอไปนะรอไป เอ้าเหรอ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตีนะครับ ก็นะครับ คลิปเราจบลงแบบเฟล จบลงแบบเฟลคิดดู จะจบไปแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ เฮ้ยทำไมมันวางเองวะ อ๋อ สกายเพื่อนผมเด้งครับ ก็คลิปนี้นะครับขอลาไปก่อน ลาไปก่อนแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย